tpk5 ฟิล์มภูมิใจเสนอ พ่อเทพบุตรรองเท้าแตะ ให้เสียงโดยพันลำ
ส่งจากแอปส้มไหมคะ
ไม่ใช่ครับ พี่มาส่งตัวเล็กครับ
ฮะ มึงนี่อีกแล้วเหรอไว้ไว้แล้วแต่ยาไม่ทำอะไรเลย ถ้ามึงไม่หยุดกูจะฟ้องแม่กู
เนี่ย ไปล้างจานเลยไป
แล้วมึงไม่ล่ะ มึงก็อีกคนมอง
อีกแล้วเหรอ วันวันไม่ทำอะไร เสพยาอยู่ได้ เดี๋ยวฟ้องแม่เลยนะ
ไม่ต้องมายุ่ง กลับไปล้างภาชนะหลังบ้านเลยไป
นี่ก็อีกคน กลับบ้านไปเลี้ยงกวางเลยไป
เฮ้ย มองอะไร
มองคนน่ารักครับ
ถ้าน่ารักก็เลิกส่งยาสิ
เอาไงดีวะ <laughs> ที่ทำอยู่มันก็ดีอยู่แล้ว จะเลิกขายยาไปทำไม ผู้หญิงน่ะหาเมื่อไหร่ก็ได้
ส่งยาแล้วเหรอ
พี่เลิกส่งยาแล้วครับ ตอนนี้พี่มาส่งอนาคต
อนาคตเริ่มต้นด้วย ไม่ส่ง ไม่เสพ
Hug your dream Light up your life. บางรักเปลี่ยนคน บางคนเปลี่ยนอนาคต
ผมเลิกส่งแล้วครับ
เอ้า ของก็หมด คนส่งก็ไม่มี แล้วกูจะเอาจากไหนเซฟวะเนี่ย อีนี่กูบิดเป็นง่อยอยู่แล้ว พวกมึงจอมตัวจะไปไหนก็ไปเลยไป
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งสามแปดหก โทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง